พี่มีของขวัญมาให้กี้ด้วยนะคะอืมอยากรู้เปล่าอืม
ไหน
นี่ไง น้องๆของหมูหยองเองค่ะ มีน้องหมูเค็ม หมูเค็ม หมูหวาน
โอ้โห
หวานมาเลย หวานมาก นี่พิมพ์ตั้งใจทำมากเลยนะ เป็นยังไงคะ ฝีมือดีขึ้นไหม
ก็ อืม พอดูออกอยู่นะคะว่าเป็นหมูอะน่ารักมากค่ะ
ตุ๊กตาเหรอคะ
พิมพ์ต่างหาก
เกีย
เขอบคุณพิมพ์นะคะ ที่ทำให้เราขนาดนี้ นี่เป็นของขวัญที่ดีที่สุด ตั้งแต่ที่เราเคยได้มาเลย
สิ่งที่พิมพ์ทำให้อะมันยังน้อยไปด้วยซ้ำกับความรู้สึกที่พิมพ์มีให้กี้ พิมพ์รักกี้นะคะ รักมาตลอด รักมากเท่าที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะรักผู้หญิงคนหนึ่งได้
เราก็รักพิมพ์นะคะ รัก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 พิมพ์นะคะ
ไหน ขอพิสูจน์หน่อยสิว่าปากหายแข็งแล้วจริงไหม